อาการ ปวดหลังแล้วก็ลางเที่ยเฮานอนหูเมียขึ้นนี่มันก็สิเป็นตุ๊บตับตุ๊บตับแต่ว่านอนฟังเบิ่งสองคืนมันเบามันมีอาการเบาแต่มันก็ฟังฟังกินฟังฟังจังว่าเพิ่นมาถามกินแล้วเป็นจั่งใดว่าซั่น อาการก็เบาอยู่เด้ล่ะแต่ว่าก็ได้สองมื้อหนึงบอกเพิ่นน่ะเออคันกินดีก็บอกได้เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าจ้าสิบอกดอกซั่นเนาะก็เลยมาฟังนำเพิ่นล่ะจ้าอยู่บ้านบ่อฝาย มาไกลอยู่มากับเพิ่นพามาแต่อยู่เพิ่นพามาก็เลยมานำเพิ่น นี่ล่ะที่แรกแต่ก็กินได้สองมื้อก็เว้ากับลูกกับหลานก็ว่ากูเบาอยู่ได้สูกูกินว่าซั่นเขาเลยว่าถ้ามันดีก็กินตัวแม่ว่าซั่นก็เลยกิน
เดี๋ยวค่ะอีแม่เป็นป่วยเป็นหยังค่ะ
โอ้ยหลายโรคจ้าร่วมโรคมีไขมันอุดตันแล้วก็เบาหวานความดันไตระยะขั้นที่3หมอพร้อมได้นี่ กินยามา27ปีลูกสาวหลานได้27ปีเที่ยวหาแต่หมอตายขึ้นกับปานนั้น มาเวลาเฮาเป็นเฮากลุ่มลงเงยขึ้นมันสิหน้ามืดตาลายถ้าอาการนี้แก้ได้นี่ฉันว่าสิดีอยู่เพราะว่าฉันเฮ็ดหยังบ่ได้มีอย่างเดียวแต่นอนกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินแต่ว่าก็ย่างไปย่างมาได้อยู่แต่ว่าเขาสิไปเฮ็ดเวียกนี่บ่ได้จับหยังบ่ได้แต่บักโจกก็บ่จับหน้าก็บ่ไป <laughs> มันขี้คร้าน <laughs> ขี้คร้านอีหลีอันเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเอาเด้อบ่ไปเฮ็ดนำดอกนอนอย่างเดียวตื่นขึ้นมาขายของกับแม่หลานเด้หลานขายผู้แม่ผู้ยายนี่ถ้ามีอาการเนี่ยก็นอนพักผ่อนเจ้าคือนอนดีแท้นอนตอนนั้นข่อยเป็นคนขี้คร้านซั่นข่อยบ่มันน่ะอาการของเฮามันบ่มีกำลังใจว่าจะไปเฮ็ดหยังง่วงกระเดือตายคืนอยู่เป็นครึ่งมื้อ เด้อแล้วบัดนี้หลังนี่คัดเด้บัดนี้น้ำดากน้ำมูนี่เว้าขอโทษนะจ้าเนาะดากเฮานี่ ยามเฮากลุ่มจังซี่นี่มันสิปวดมันสิเค็งสันหลังเฮาเวลาเฮานอนผิดทางมันสิตวด ว่ากินเบิ่ง 2-3 มื้อแล้วนอนคือเป็นพลิกโตง่ายๆแล้วก็เบาโตแม่จ้า นึกว่าโอ้สิบ่ถูกอยู่บ่ของเพิ่นกิน เราเบิ่งจักอาทิตย์ก่อนว่าซั่นถ้าเฮียนก็แต่ว่าเราว่าบ่ม่วนดอกเราก็ว่าแพงเนาะ แต่ว่าสุขภาพข้อยอยากกินแม่ตาข้อยกินมาหลายแล้วแต่ 3,000 กว่าบาทข้อยก็สั่งมากิน มันก็ดีอยู่แต่ว่ามันก็ คือว่านั่นล่ะเรามีโรค กินยาประจำเนี่ยแต่เม็ดฟูนี่ก็สั่งมากิน 1,700 นี่ ก็บ่ถึงกับว่า ในตัวเฮาก็รู้อยู่แต่เฮาก็สัมผัสได้ว่ามันก็ดีแต่มันบ่ถึงโรค กินได้อยู่แต่บ่ถึงแต่ว่ากินอันนี้ได้นี่มื้อที่3บอกสู่เพิ่นฟังอยู่เพิ่นว่า เจ้ากินมันเป็นจังได ข้อยก็กินข้อยก็ว่าอาการดีอยู่ข้อยก็เบาตัวเวลาลุกข้อยก็เป็นคล่องแคล่วอยู่ข้อยก็บ่อืดปานใด